มันมีวลีหนึ่งที่ นะคะได้ได้ได้มาจากวันนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวเอ่อเป็นที่เป็นวลีที่สำคัญ ซึ่งนะคะมีในเรื่องราวของคำถามนะคะคำถามของนะคะเหมือนกับเขากำลังจะส่ง เอ่อนักบินอวกาศไป นะคะนอกโลกอะนะคะแล้วมีคำถามถามมาว่าคุณจะทำยังไงให้นักบินอวกาศกลับมาบนโลกด้วยปลอดภัยนะคะคำตอบของคนที่ที่ที่เขาได้รับถามเขาตอบว่า ความตั้งใจที่จะทำอ่าเขาเรียกว่าความตั้งใจที่จะทำในสิ่งนั้น นะคะมันก็จะส่งผลทำให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้น อันนี้คุณเทนจี้ฟังจากคุณซิมนะคะ Book for Life ในวันนี้กับวลีน่าจะเป็นของ Bob Proctor นะคะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ ความตั้งใจนะคะความตั้งใจไม่ได้ตั้งใจธรรมดาแต่เป็นเรื่องราวของความเชื่อความ